นะคะ
อำเภอบ้านแหลมนะครับ
มาเสื้อฟ้ากระโปรงลายสก๊อตน่ารักมาเลยนะคะ
อันนี้ import มาจากญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับทีมการแสดงนะคะของอำเภอบ้านแหลมนะคะควบคุมดูแลนะคะโดยท่านผู้อำนวยการวิลาสินีทองสมนึกนะคะแล้วก็ท่านผู้อำนวยการวันวิสาพิมพายนะคะซึ่งการแสดงนะคะในชุดนี้นะคะมีชื่อว่าบ้านแหลมดินแดนมหัศจรรย์ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอำเภอบ้านแหลมด้วยค่ะ
มหัศจรรย์ยังไงไปดูกันเลยครับ เอ๊ะทำไมเสียงดังกว่าปกติ อันนี้เชียร์ใช่ไหมเชียร์ใช่ไหม
ตอนนี้ดิฉันว่าคณะกรรมการน่าจะเริ่มหนักใจแล้วค่ะกับทุกทีมนะคะทุกอำเภอนะคะเพราะว่ามีความพร้อมกันทุกๆอำเภอเลยนะคะ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกังสาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเวที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำงานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกี่ยงจักเทือแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงงอ้าวไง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 งง
คิ้วโก้หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบมาเทียบสาวบางโพ ที่สุด ควันสะท้อนอกระเวย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ คิ้วโก้หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นโตจริงๆ ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ ที่สุด ควันสะท้อนอกระเวย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ คิ้วโก้หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ยิ่งมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ สวย ที่สุด ควันสะท้อนอกระเวย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั้นโก้จริงๆโอ้โห สาวบางโพนั้นโก้จริงๆอ่ะ สาวบางโพนั้นโก้จริงๆโอ้โห สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ ยุคนี้มันยุคไอทีวัดลงพีซีจีเลยต้องขึ้น status นะไม่มีอะไรมากอยากชวนมาเข้าวัดทำบุญตามนัดนะพรุ่งนี้วันพระ ยุคนี้ชักช้าไม่ได้แล้วว่าเด็กแว้นเด็กแนวเดี๋ยวจะลืมธรรมะ เล่นโซเชียลทั้งวันไม่ลดลาฝากญาติโยมด้วยนะช่วยกันแชร์ออกไป เฟซบุ๊กทวิตไอจีทางไลน์ก็ดีเอาที่สบายใจ เทศนาผ่านคลิปมากมายคำคมสอนใจโพสต์ออกไปมากมี เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์เจริญพรญาติโยมคอมเมนต์ถูกใจวัดก็มีไวไฟ วัดลงที่ 4G
โอฮะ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 โอ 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 โอเจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแลงก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอฮะโอ ละนอ โอฮะโอ ละนอ พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังหาวยังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอ ละนอ โอฮะโอ ละนอออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝน มันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาม้วนน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับอำเภอบ้านแหลมนะครับ
ค่ะ
มหัศจรรย์จริงๆโดยเฉพาะตอนจบเนี่ย
บ้านแหลมดินแดนมหัศจรรย์นะคะ
ครับ
ดิฉันเห็นพอข้างๆนะคะ แล้วก็
เอ๊ะนี่มา จ้างกองเชียร์มาด้วยป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะรู้สึกว่ากองเชียร์ทีมนี้ดังมากนะคะ
แล้วมีคนสงสัยว่าที่มาเต้นนี่ใช่ครูจริงป่ะครับ
ค่ะดิฉันเห็นผอ.กบนะคะแล้วก็ผอ.บอลนะคะตาไม่กระพริบเลยนะคะ
คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานะครับมีความสามารถกันทุกคนนะครับก็
ผอ.บอลบอกว่าให้ตรวจสอบตอนพอเสร็จนะคะว่าใช่คุณครูจริงหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนนี่เก่งนะคะแล้วก็มีความสามารถแล้วก็ที่สำคัญเลยสวยทุกคนเลยนะคะ
ครับ ครับนอกจากมีภาระหน้าที่ด้านการสอนอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็รับผิดชอบงานในโรงเรียนนะครับยังต้องแบ่งเวลาไปซ้อมไลน์แดนซ์เราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้มากันเต็มที่เลยแต่ละอำเภอนะครับ ไม่กรรมการหนักใจมากนะครับตอนนี้ ไม่รู้จะคิดเลขยังไง ตอนนี้นะครับกรรมการนะครับคณะกรรมการจัดงานนะครับใจดีนะครับเห็นพวกเราเต็มที่กันในการแข่งขันเลยเพิ่มเงินรางวัลให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกทีมละ 1,000 บาทครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะประกาศรางวัลของทีมไลน์แดนอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเพิ่มมานะคะรางวัลละ 1,000 บาทนะคะ รางวัลชนะเลิศนะคะจะได้รับเงินสนับสนุนนะคะ 3,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ 1 2,500 บาทรองชนะเลิศอันดับ 2 2,000 บาทนะคะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 3 1,500 บาทนะคะซึ่งผลการแข่งขันไลน์แดนนะคะก็จะประกาศผลเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ท่านคณะกรรมการนะคะทั้ง3ท่านนะคะได้รวบรวมคะแนนสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับสำหรับถ้วยรางวัลในวันนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพิทูลบุตรอ่านนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 1ของเรานะครับ ทั้ง 6 ถ้วยที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าตอนนี้นะครับ ท่าน